สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนะอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง และสิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตคือ หายใจได้ รับประทานอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้ ยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตคือ คน พืช และสัตว์ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตคือ หายใจไม่ได้ รับประทานอาหารไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ ไม่มีการเจริญเติบโต และสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานไม่ได้นั่นเองค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตจะแยกออกไปเป็นอีกสองประเภทคือ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น บ้าน โต๊ะเก้าอี้ รถยนต์ ตุ๊กตา เป็นต้นค่ะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ภูเขา ก้อนเมฆ น้ำตก ก้อนหิน ดิน เป็นต้นค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ชมวิดีโอคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะ เด็กๆทราบไหมยังคะว่าสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างคะ ค่ะ สิ่งมีชีวิตก็มีคน พืช แล้วก็สัตว์เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ และสิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรบ้างคะ ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตก็มีโต๊ะ อะไรอีกคะ เก้าอี้ บ้าน ตุ๊กตา ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ